อ่าหลายคนขอมาก็จัดให้นะครับผมว่า ขอลูกป้อนหน่อยนะครับผมจะต้องมีความรู้จะต้องมี เลี้ยงยังไงอะไรประมาณนี้นะครับผมผมก็รวบรวมข้อมูลมาให้แล้วแล้วก็ มาตอบคำถามในคลิปคลิปนี้นะครับผม เกี่ยวกับการเลี้ยงลูกป้อนการไปหาลูกป้อนหรือว่าข้อมูลนะ ผมรวมข้อมูลมาให้ในนี้นะครับผมอ่าก็มาลองฟังกันดูนะครับผมเกี่ยวกับลูกป้อนนกกรงหัวจุกนะครับผม ถ้าจะเลี้ยงลูกป้อนเลยนะครับผมอย่างแรกที่อยากให้มีเลยนะครับผมก็คือเวลานะครับผม ทำไมผมจึงบอกว่าถ้าเลี้ยงลูกป้อนต้องมีเวลานะครับผม เพื่อนๆคิดง่ายๆนะลูกป้อนนี่มัน หิวนะครับผมมันหิวตลอดเวลานะครับผมทุกสิบนาทีทุกสิบห้านาทีมันจะหิวตลอดนะพูดง่ายๆนะทุกห้านาทีนะครับผมเห็นนกใหญ่หิวแล้วนะอ่ะไอตัวเล็กนี่หิวมากกว่าอีกนะครับผม อ่าในการเราไปหาลูกป้อนมาเลี้ยงใช่ไหม เราก็ไม่สามารถนะครับผมที่จะเอานมให้มันกินได้นมคนนี่คือไม่ได้นะครับผม อ่าเพราะว่านกมันไม่มีตัวย่อยนมอันนี้เพื่อนๆก็จำไม่ได้เลยนะ ก็อาหารที่เราจะป้อนให้กับลูกป้อนของเรานะลูกป้อนนกกรงหัวจุกนี่แหละ อาหารตัวเลขนะครับผมเลขๆผมก็อยากให้กินนะครับผมที่ให้กินเลยนะก็คือกล้วยนั่นเองนะเพราะว่ากล้วยมันกินง่ายนะครับผม อ่ากล้วยคือวัตถุดิบหลักในการเลี้ยง ลูกป้อนเลยนะครับผมอ่าเราจะให้กล้วยที่ สุกพอดีพอดีนะครับผม อ่า พูดง่ายๆนะพอเป็นลูกป้อนกล้วยป้อนให้ป้อนไม่ยากเหมือนกันนะถ้าเราทำดีๆ อ่าวัตถุดิบแรกก็คือกล้วยนะครับผม วัตถุดิบที่สองนั่นคือก็คือนะครับผมก็คือหนอน หนอนนกนั่นแหละครับผมแต่ว่าหนอนอยากให้เพื่อนๆให้แบบที่ หนอนที่ตายแล้วนะครับผม อ่า ถ้าว่าหนอนที่เป็นนะครับผมหนอนที่เป็นมันจะไปกัดกระเพาะของลูกนกนะเพราะว่านกลูกนกมันไม่เหมือนนกใหญ่นะครับผมที่มันสามารถบัดหนอนได้มันจิกกินแบบเลงๆให้หนอนตายมันจะคาบเบาๆแล้วไปกิน พอกินไปแล้วนะครับผมอ่าหนอนนั้นก็จะไปกัดกระเพาะนกนะครับผมทำให้นกซึมนก ไข้นกไม่สบาย อันนี้ มีหลายคนนะครับผมที่ไม่รู้ไม่ทราบสาเหตุผมก็ป้อนปกติแต่นกตายครับพี่อะไรประมาณนี้นะครับผมผมก็เลยบอกสาเหตุให้ว่า หนอนมันก็มีผลนะถ้าว่าเพื่อนๆเอาไปป้อนให้ลูกป้อน แบบเป็นๆนะครับผมเพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องหาหนอนนกแบบตายแล้วนะมาป้อนลูกป้อนนะครับผม อ่าต่อมานะครับผมวัตถุดิบตัวนี้ก็เป็นหลักเหมือนกันนะครับผมเอามาแช่น้ำแล้วก็ เอาไว้ป้อนลูกป้อนนั่นก็คืออาหารนกขุนทองนั่นเองนะครับผมเป็นอาหารแบบ ส่วนมากเขาจะใช้ไอ้ซองสีแดงๆไว้ป้อนไอ้มันเป็นอาหารเม็ดของนกขุนทองอาหารเม็ดใหญ่อะครับผม อ่านั่นแหละเราเอามาละลายนะครับผมแล้วก็เอามาให้นกกรงหัวจุกกินนะ อ่า ระยะเริ่มเลี้ยงของลูกป้อนนะครับผม อ่าส่วนมากนะถ้าเขาก็จะขายมาให้เราเลี้ยงนะจะเป็นลูกป้อนที่ยืนเริ่มยืนกินเองได้เลยนะครับผมไม่ใช่แบบว่าห้าแต่ปากนอนอยู่ในรังไอ้แบบนั้นไม่ค่อยได้มาหรอกครับผมยกเว้นว่าเพื่อนๆไปเจอ ตามรังรังในป่าของมันอะไรแบบนั้นนะครับผมส่วนใหญ่เพื่อนๆจะได้มาเป็นในแบบที่ว่ายืนจับเลี้ยพร้อมกินอาหารเลี้ยนะแต่ยืนกินอย่างเดียวแต่มันกินเยอะนะครับผม อ่ามันกินทั้งวันแน่นอนนะครับผมอ่าเวลาเพื่อนๆจะต้อง ทุ่มเทเวลาให้กับมันเป็นจำนวนมากเลยนะครับผมแล้วก็กล้วยนะครับผมกล้วยต้องหาสุกมากๆสักนิดนะครับผมมันจะกินง่ายนะนกจะยืนกินได้หรือว่าไม่นั้นให้เพื่อนๆขวานเป็นลูกเต๋านะขวานพูดง่ายๆนะขวานเป็นลูกเต๋าเลย ขวาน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 แล้วมาขวานขวานขวานให้เป็นลูกเต๋าต่อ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 เพื่อ ใส่ถ้วยให้นกกินนกจะได้เลือกกินเองได้นะครับผมอ่า ความยากของการเลี้ยงลูกป้อนมันก็มีหลายอย่างนะวันนี้ก็มาบอกอาหารก็มาบอก อ่าพูดง่ายๆก็คือกินอาหารนกขุนทองแช่น้ำนั่นเองนะครับผม อ่าเบสิกก็ กล้วยกับหนอนเหมือนที่บอกเลย หนอนอันนี้อันนี้อันนี้สำคัญนะที่ผมบอกว่าถ้าหนอนเป็นนั้น เดี๋ยวมันจะไปกัดกระเพาะนกนะครับผม แล้วก็หลายสาเหตุที่หากันไม่เจอว่านกเป็นอะไรไม่รู้นะ มันกินเข้าไปมันกินเข้าไปนะครับผมลูกนกนะ การกัดของมันการจับมันเบาๆนะมันคืนลงไปเลยนะครับผมแล้วก็หนอนลงไปดึบๆๆตามตัวนะครับผม ไม่เชื่อเพื่อนๆลองสังเกตหนอนเวลามันกินใบตำลึงดูแป๊บเดียวนะครับผมเวงไปเลยนะ กระเพาะกระเพาะนกเหมือนกันนะลำไส้มันตรงแป๊บเดียวถึง อ่าแล้วมันไปกัดกระเพาะนกได้ไอ้นี้ก็ระวังไว้ด้วยนะครับผม อ่า นะครับผมอาหารนกขุนทองนะเราก็เอาอาหารนกขุนทองมาแช่น้ำใช่ไหมแช่น้ำแล้วเราก็หาไม้จิ้มนะไม้จิ้มสักอันหนึ่ง จิ้มอาหารนกขุนทองมันจะเป็นเม็ดประมาณนี้นะเราจิ้มลงไปแล้วก็เราป้อนให้ใส่ปากนกได้เลยนะแต่ว่าดูให้นิ่มสักหน่อยนะนกจะได้กินง่ายๆนะครับผม อ่าและนี่ก็เป็นวิธี เลี้ยงลูกป้อนนกกรงหัวจุกอ่าให้โตมาอย่างปลอดภัยและแข็งแรงนะครับผม อ่า ประโยชน์เยอะนะครับผมสำหรับลูกป้อนนะถ้าใครต้องการนกคุ้นๆนกเลี้ยงปล่อยได้ อ่านกสามารถเล่นกับเจ้าของได้ นกไม่กลัวคนก็จะมาจากลูกป้อนนั่นเองนะครับผมที่คุ้นกว่าหูขาว ผมเคยให้หูขาวไปแล้วใช่ไหมว่าคุ้นว่าแต่งง่ายอะไรประมาณนี้นะ อ่าไอ้นี้คุ้นกว่าหูขาวนะครับผมผมให้ถึงสองสามเท่าเลยนะ เพราะว่ามันโตมากับเราเลยนั่นเอง อ่า ปัจจุบันนะครับผมลูกป้อนก็เป็นที่นิยมเยอะนะครับผมเป็นที่นิยมเยอะนะเพราะเขาเอามาใช้ถ้าเป็นตัวเมียก็เอามาปล่อยบินไล่ตัวเมีย อ่าถ้าเป็นตัวผู้เอามาปล่อยโชว์ได้ถูกต้องไหม เออนกกรงหัวจุกปล่อยโชว์ได้มันรู้สึกว่าเท่นะครับผมมันเท่นะ เออหลายคนเขาก็บอกแบบนั้นนะ ที่ควรระวังนะครับผมหากเพื่อนๆป้อนอาหารนกขุนทองไปนะหรือว่ากล้วยนะครับผม นกลูกป้อนนะมันไม่สามารถ เอาปากไปเช็ดกับโคนเอาปากสะบัด เราจะต้องเช็คบริเวณโคนปากนะครับผมว่ามีเศษอาหารติดอยู่หรือเปล่าหรือว่าติดจมูกหรือเปล่าติดจมูกเดี๋ยวก็เกิดเป็นอาการนกสะบัดหน้าแล้วก็นกจะตายในอีกไม่นาน อ่าหรือว่าติดขอบปากนะครับผมแล้วก็ มด มดคันโลนมดอะไรต่างๆมากัดตาทำให้ตาบอดมาเข้าปากเข้าหูเข้าตาทำให้บอดทำให้เสียหายได้นะครับผม อันนี้เพื่อนๆจะต้องเช็ดแล้วก็สะอาดอยู่ตลอดนะครับผมไม่ไม่ใช่ว่าเพื่อนๆคิดว่าเออเราเก็บใส่กรงแล้วแล้วแขวนแล้วจะรอดนะครับผมไม่มีอะไรรอดจาก เนื้อมือมดได้นะครับผมยกเว้นเพื่อนๆทำให้สะอาดนะครับผม อ่าเพราะว่าถ้าเรากันเราเรากันได้แต่ว่าต้องใช้ยาใช้อะไรใช่ไหม ก็มาแขวนที่คอกรงแต่บางครั้งนะครับผม การทำความสะอาดคือ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับผมเพราะว่านกจะตายจากสาเหตุนี้เลยครับผม อ่าคือความไม่สะอาดนะครับผมประชากรที่รอดจากลูกป้อนเลยน้อยนะเพราะว่า บางคนตะมานนะครับผมพอตะมานใช่ไหม ทิ้งแป๊บเดียวมดมากัดเรียบร้อยนะครับผม ที่มาของตาบอด ตาบอดขาหักนู่นนี่นั่นนะครับผมอันนี้ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปวันนี้คลิปอ่าลูกป้อนนกกรงหัวจุกก็เอามาฝากเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรก็กดติดตามไปด้วยนะครับผม